เข่าที่แบบจะนั่งจะลุกขึ้นลุกนั่งอะไร ก็คือดีขึ้นค่ะ ไม่ ไม่เหมือนแต่ก่อนที่จะนั่งจะลุกลำบาก
อืม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับลูกหนูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ลูกหนูก็ได้มาอยู่ที่บ้านของคุณลูกค้านะคะ ที่ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปแล้วก็ทานดีนะคะ จึงอยากจะมาบอกต่อกับคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลูกค้าท่านนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนคุณป้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อปราณีค่ะ อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี ทำอาชีพค้าขายค่ะ
ค่ะทำอาชีพค้าขายเนาะก่อนที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนมาเนี่ยคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะถึงได้สั่งตัวดีบูนมาทาน
คือปวดเข่าค่ะ กับสะบักหลังอยู่นาน ๆ น่ะค่ะ แล้วจะปวดตามเส้นหลังอะค่ะ
อืม ค่ะก็คือปวดชาร้าวลงขา
ก็คือ เท้าเราลงขาเข่า
ค่ะ ค่ะเวลา
จะดังก๊อบแก๊บอะค่ะ
อืมค่ะเวลาที่ขายของอะไรอย่างงี้ก็คือใช้ชีวิตประจำวันลำบาก
ใช่ค่ะใช้ชีวิตประจำวัน คือจะ จะนั่ง จะยืน จะอะไร ลำ มันรู้สึกไม่ค่อยสะดวกค่ะแต่ตอนนี้ก็ได้ทานดีบูนแล้วก็ดีขึ้น
อืม ค่ะแล้วรู้จักกับตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนได้ยังไงคะ
ก็คือว่ามีเพื่อนรุ่นพี่ค่ะ เขาไปมาหาสู่เห็นเราแบบเป็นอาการแบบนี้เขาก็เลยแนะนำมาว่าเขากินเขาก็กินอยู่
ค่ะ อืม ค่ะก็คือเพื่อนกินอยู่กินดีก็เลยบอกต่อ
เขาก็เลยบอกต่อมาค่ะ
จ้ะแล้วป้าลองสั่งมากี่กล่อง
เราก็เลยฝากเพื่อนสั่งมา สองซองสอง
อ๋อฝาก
กล่องค่ะ
ค่ะฝากเพื่อนสั่งมาสองกล่องค่ะ
ค่ะแล้วก็ลองทานดูแล้วค่ะ
ค่ะแล้วทานไปประมาณกี่กล่องคะถึงเห็นผล
ทาน เออ ทานไปแค่ สาม ประมาณ สาม ซองเองค่ะก็ก็ดีขึ้นค่ะ
สามซอง จากอาการที่ว่าดีขึ้นเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างคะ
อาการ ก็คือเข่าที่แบบจะนั่งจะลุกขึ้นลุกนั่งอะไร ก็คือดีขึ้นค่ะ ไม่ ไม่เหมือนแต่ก่อนที่จะนั่งจะลุกลำบาก
อืมค่ะ
มันเจ็บหัวเข่ามันยันไม่ค่อยสะดวกค่ะ
อืมก็คือตอนนี้ก็คือใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
ค่ะ
ค่ะเข่าที่มีเสียงดังก๊อบแก๊บตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึกลุกขึ้นแล้วจะดีขึ้น
อืมค่ะ
กลางคืนก็ไม่ปวดขานอนสบายค่ะ
ค่ะก็ใช้ชีวิตประจำวันได้มีความสุขมากขึ้น
ปกติค่ะ
happy มากขึ้นแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้คุณป้าปานีเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งค่ะว่าทำไมถึงต้องเลือกทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนคะ
ค่ะ ก็คือทานแล้วเห็นผลค่ะ ใครที่ อา มีอาการปวดข้อปวดเข่าอย่างป้า ถ้ารับประทานอย่างอื่นแล้วไม่หาย ลองมารับประทานดีบูนดูค่ะ รับรองเห็นผล รับประกันเลยค่ะ
จ้ะอันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะจากคุณลูกค้าที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนจริงๆนะคะแล้วก็เกิดความประทับใจเห็นผลจริงนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่มีอาการเหมือนคุณป้าปานีนะคะปวดข้อปวดเข่าชาร้าวลงขานะคะก็ลองเปิดใจสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนกับทางลูกหมูตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยค่ะโทรมาตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ค่ะรีบโทรกันเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกหมูกับคุณป้าปานีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา